ประสบการณ์ เล่าวันหนึ่งที่ภาษาอินโดนีเซียที่ผมอ่านไม่ออก คนแรกตามหาเพื่อนกันเลย เพื่อนอยู่ไหมวะ เพื่อนกูอยู่เปล่า เอาละนะ เห็นหน้าแล้วแบบ บิดมาเล่นเกมตอนไหนวะนะ ทุกอย่างก็ปกคลุมไปด้วย หิมะ แถวนี้เป็นพื้นที่ที่ โล่งมาก แต่ผมไม่สามารถที่จะอ่านภาษาของ พวกเขา ได้เลยแม้แต่สักอย่าง บ้านหลังไหนดีวะ ตราบใดที่ผมยังหาเขาไม่เจอก็คือเขาออกแล้วนั่นแหละ กลิบจับ แต่ว่า หวังว่าเขาคงจะ ใครมันหัวเราะวะ ใครมันหัวเราะวะบอกมาทีนี้ โอ้ยหยุดหัวเราะได้แล้ว ร้านไฟไหม้อย่างละนั่น ออกจากอินซีหนึ่งฝั่ง สุดเท่ขนาดนั้น คนเดี๋ยวนี้ก็เปิดกันแบบ เปิดกันดีจริงๆ ถลุประตูพังจบ โรบ็อกตั้งเยอะแล้ว เถื่อน ใครหัวเราะแบบผมมาด้วยผมจะหักขาคุณ แต่ที่มีน้ำตาคลอแปลว่าคุณยังไม่หยุด สภาพนะ ถามจริงเหอะใครมันจะหัวเราะขนาดนั้นวะ ตราบใดที่คุณเจอมัน ตราบใดที่คุณเจอมัน คุณก็ฆ่ามันได้ จักรวรรดิเยอรมันใช่ไหม ใช่ไหม ใครมาหัวเราะวะ หยุดหัวเราะด้วย สงคราม นักประวัติ ขอ อย่ามายุ่งกับกู กูไม่น่าเชื่อ แม่ แม่ ช่วยด้วยหัวเราะทั้งเกมเลย แล้วตำรวจมีคนบ้าแถวนี้หัวเราะไม่หยุดเลย น่ารักดี หยุดทำดิ ดูปืนจ่อหัวมิง ไม่ค่อย ก็ผมอยู่อ่ะ ไม่ใส่ก็หนูก็มี36คู่เดียวในห้องหนูอะ ไม่รู้ดิ ใครอุ้มกู อืม นี่ใคร ใครวะ <sighs> ท้อ เปลี่ยนสกินสิ อ้อเนาะ สติลอยู่ฮะ ใครตายวะ สิ่ง ชิงชะ อลังการชิบหายวายวอด โอเค กูเจอแม่งแล้ว ศัพท์ภาษาชะ ศัพท์ภาษาไทยไปละ ชิงมันชอช้างหรือชอชิงวะ ช่องชา เกิดปัญหาอะไรอีกแล้ววะน่ะ ขาหักตายพอดีมั้งนะ เหรอ อยู่เปล่า ตายหรือยังวะน่ะ เจอเจ้านี่แล้ว เจ้าที่น่ะ เม้นกู เม้นช่องกูแทบทุก เม้นช่องกูเกือบทุกช่อง จบ สงสัย AFK นั่งรอแม่งเลย แม่งตายยังวะ สงสัยไปเข้าห้องน้ำ แม่งแดกข้าวอยู่วะ พี่โล้น ไซตามะมาเอง โอเคดี อ้าว พี่โล้นหาย พี่โรซ่าหาย เคืองใจไอ้เจ้านี่วะ กูเอาธนูยิงได้ไหมวะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ไอ้ด้านนั้นแหละที่เพื่อนผมอะ ผมจำชื่อได้นะ จะไปใช้ตกหน้าไหม เดี๋ยวจะเป็นมาดามปับเป็ดแล้ว แล้วต่อยเข้าหน้า ฟิล ฟิลไหนวะ วันนี้ปะ ขี้เกียจรอแล้วละ